การเกิดใหม่ของ เดอะ การ์เดียน ตอนที่ หกร้อยสี่ Armor Piercing Potion ช่วงที่ฆ่าบอสเสร็จ Perfume Water White Orchid และสาวๆคนอื่นๆที่เข้ามาล้อมฉางเย่เอาไว้เนี่ย พวกเธอเป็นถึงนางแบบของ Crimson Cosmetic Holdings ทุกคนนั้นล้วนแต่มีใบหน้าที่สวยงามพร้อมกับเรือนร่างที่สุดยอด ผู้ชายหลายคนคงตกหลุมรักกับใบหน้าที่สวยงามและร่างกายของพวกเธอแน่ๆ แต่ฉางเย่น่ะไม่หรอกนะ ฉางเย่เองได้แต่ฮึดฮัดและพูดขึ้น นี่ยั่วฉันไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก ฉันยังมีส่วนที่จะได้ของจากการที่บอส drop ลงมาอยู่นะ ฮึม ชิ ทอนี่โรส ไวท์ออคิด และสาวๆคนอื่นๆก็ปล่อยฉางเย่ทันที แต่ Perfume Water ยังคงกอดฉางเย่เอาไว้อยู่ ฉางเย่น่ะรำคาญมากๆ เขาเลยหยิบตัว Perfume Water ขึ้น แล้วก็เดินถือไปให้ Snow Seeker จากนั้นเขาได้ส่ง Perfume Water ลงในอ้อมแขนของ Snow Seeker Perfume Water นั้นชอบทั้งสองทาง เธอกอด Snow Seeker ทันที เธอเอื้อมมือของเธอออกมาคว้าไปที่ภูเขาคู่โตภายใต้เสื้อสีขาวของ Snow Seeker และเธอก็บีบมันอย่างแรง แล้วก็บิดไปมา ฉางเย่รู้สึกคึกขึ้นมาเมื่อเห็นแบบนั้น นี่ยาย Perfume Water เธอเอาเปรียบพี่สาว Snow ได้ยังไง เธอต้องจัดการยั่วฉางเย่สิ ทอนี่โรสรีบดึง Perfume Water ออกจากตัว Snow Seeker ทันที ถูกต้อง เธอกล้าไปยุ่งกับพี่สโนว์ของเราได้ยังไงกัน สาวๆแสดงสีหน้าหงุดหงิดใส่กับ Perfume Water ที่ไปจับนมของ Snow Seeker อยู่ ฉางเย่เองก็รีบพูดขึ้นเพื่อตัดบท หัวหน้ากิลด์สโนว์ได้เวลาที่จะต้องไปดูของ drop แล้ว Snow Seeker ถอนหายใจออกมา ในฐานะหัวหน้ากิลด์แล้ว เธอควรเห็นลูกกิลด์มาก่อนคนอื่นเสมอ เธอไม่สนว่าสาวๆของเธอจะยั่วฉางเย่ ตราบใดที่มีโอกาสทำให้ฉางเย่ยอมยกอุปกรณ์ให้กับพวกเธอ โชคร้ายฉางเย่ไม่ตกหลุมพรางพวกนั้นเลย ดังนั้นเธอจึงเดินไปที่ศพของบอส และหยิบเอาของที่ drop ลงมาตามที่บอสสั่ง ฮาชูลิส drop อุปกรณ์ระดับ Ethereal มาสองชิ้น หนึ่งในนั้นเป็นหมวกสีขาว อีกอันเป็นแหวนแบบกายภาพ ทั้งสองเป็นอุปกรณ์เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ อุปกรณ์พวกนี้สามารถใส่ได้ตอนเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบ ของอีกสามชิ้นก็เป็นอุปกรณ์ระดับ Mythical เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเช่นกัน แต่ผู้เล่นจะใส่มันได้ก็ต่อเมื่อเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบไปแล้ว นอกจากนั้นยังมี Skill Point Crystal Pet Skill Book และ Alchemist Recipe ว้าวแจ็คพอตจริงๆเลย ฉางเย่พูดขึ้น Skill Point Crystal นั้นสามารถทำให้ผู้เล่นที่ใช้มันได้ เอส พี มาเพิ่มอีกหนึ่งหน่วย ฉางเย่ไม่คิดว่าบอสระดับ Ethereal Level หนึ่งร้อยห้าสิบ จะ drop มันลงมาด้วย Snow Seeker นั้นยิ้มให้กับฉางเย่และพูดขึ้น มาตกลงกันหัวหน้ากิลด์ฉางเย่ นายเอาอุปกรณ์ระดับ Mythical ทั้งสามชิ้นไป คุณจะได้เงินมหาศาลจากมันเลยนะ ฉางเย่ถึงกับกรอกตาทันที อุปกรณ์ สาม ชิ้นนี้ใส่ได้ก็ต่อเมื่อเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ และมันคงบ้าที่จะไปยอมรับเงื่อนไขแบบนั้น เมื่อผู้เล่นเลเวลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ พวกเขาจะมองหาอุปกรณ์ระดับ Ethereal แล้ว ในตอนนั้นค่าของอุปกรณ์ระดับ Mythical นั้นจะถูกลดระดับลงมาเท่ากับระดับ Violet Platinum ในตอนนี้ ใครจะไปโง่รับข้อเสนอแบบนั้นกัน ฉางเย่จึงหัวเราะออกมา เขาไม่ได้ดูอุปกรณ์ระดับ Ethereal อีกสองชิ้นเช่นกัน เขาแค่จ้องไปที่ Pet Skill Book และ Alchemist Recipe อุปกรณ์น่ะ หาจากบอสได้ในอนาคต แต่ Pet Skill Book และ Alchemist Recipe น่ะหายาก เมื่อพลาดไปแล้วอาจจะไม่มีโอกาสได้อันเดิมมาอีกเลย ถ้า Alchemist Recipe หรือ Pet Skill Book เป็นไอเทมพิเศษที่ซึ่ง drop มาเพียงครั้งเดียวในเกม ฉางเย่คงต้องเลือกหนึ่งในสองอย่างนี้ ไม่งั้นแล้วเขาก็จะเลือก Skill Point Crystal แทน อุปกรณ์น่ะเป็นตัวเลือกสุดท้าย ของดีที่สุดที่ Super Boss จะ drop ก็คือ Skill Book ส่วน Alchemist Recipe นั้นเป็นอีกเรื่อง ชื่อของ Pet Skill Book ก็คือ Self Sacrifice ทุกคนก็สามารถเดาได้โดยเดาจากชื่อของสกิล นี่มันเป็นสกิลคล้ายกับ Sacrifice damage ทุกอย่างจะถูกส่งผ่านไปยังสัตว์เลี้ยงเป็นเวลา ห้า วินาที สกิลนี้ได้พิสูจน์แล้วว่ามีประโยชน์อย่างมากในสนามต่อสู้ และในแผนที่แบบตอนสู้กับผู้เล่นคนอื่น ผู้เล่นสามารถยื้อชีวิตของตัวเองได้โดยใช้สกิลนี้ ในอีกด้าน Alchemist Recipe ก็คือ Armor Piercing Potion ฉางเย่จำได้อย่างชัดเจนว่าเอฟเฟกต์ของยานี้ทำให้ผู้เล่นไม่สนใจพลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ของเป้าหมายในระยะเวลาที่กำหนด งั้นฉันจะเอา Alchemist Recipe ฉางเย่ชี้ไปที่คัมภีร์นั้น เอฟเฟกต์ของยาเนี่ยสามารถทับซ้อนกับเอฟเฟกต์ของ Creeper Defense ได้ แม้ว่ามันจะไม่ได้ช่วยอะไรฉางเย่ เพราะว่าเขามี Eagle Eye อยู่แล้ว แต่มันจะช่วยปาร์ตี้ของเขาเพิ่ม damage กายภาพได้อย่างแน่นอน อีกอย่างปริมาณพลังป้องกันที่ไม่สนใจนั้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ยิ่งพลังป้องกันมากเท่าไหร่ ยิ่งได้ผลดีเท่านั้น สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังป้องกันอาจจะเป็น หนึ่งพัน หรือ สองพัน หรือว่าบางทีอาจจะเป็นหมื่นเลยก็ได้ แต่ละการโจมตีของผู้เล่นอาจสูงขึ้นถึง หนึ่งพัน ถึง สองพัน เมื่อใช้ยานี้ อีกอย่างเอฟเฟกต์ของยานั้นขึ้นอยู่กับพลังป้องกันของเป้าหมาย แค่นี้ก็สำคัญยิ่งกว่าการมีอุปกรณ์ที่ทรงพลังแล้ว นอกจากนี้ฉางเย่ยังมี Alchemist Institution ที่ทำให้สามารถยกระดับยาให้เพิ่มได้โดยไม่สนใจพลังป้องกันสูงสุดได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นจะดีอย่างมาก ในชีวิตก่อนของฉางเย่ ยานี้ดูเหมือนจะเป็นไอเทมพิเศษที่สามารถใช้ตัดสินได้ว่าจะเอาชนะบอสได้หรือไม่ ราคาในการทำยานี้ก็แค่เพียงหนึ่งทองเท่านั้น แต่เพราะความพิเศษและหายากของมัน ยาขวดหนึ่งจึงมีราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยทองเป็นอย่างน้อย สูตรการทำยานี้จะเป็นยิ่งกว่าเหมืองทองสำหรับฉางเย่ซะอีก เพราะเอฟเฟกต์ของยาไม่ได้อธิบายเอาไว้ Snow Seeker เลยไม่เข้าใจว่าทำไมฉางเย่ถึงยืนกรานที่จะเอามันไป แต่เธอก็เข้าใจว่ายาตัวนี้ต้องหายากและมีค่ามากแน่ๆ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉางเย่ถึงไม่สนใจ เอส พี ที่วางอยู่ตรงหน้า แต่เธอก็ยังเอามันให้กับฉางเย่อยู่ดี เหตุผลง่ายๆก็คือ Lone Desert Smoke และ Crimson Rage น่ะเป็นพันธมิตรกัน ซึ่งไม่มีกิลไหนเหมือนสองกิลนี้ ถ้าฉางเย่ทำยาขึ้นมาได้ เขาต้องแบ่งให้กับพวกเธออย่างแน่นอน แม้ว่าฉางเย่จะไม่ทำให้ฟรีๆ แต่เขาก็พอที่จะโดนกล่อมให้ทำมันได้ถ้ามีวัตถุดิบให้ ดังนั้น Snow Seeker จึงหวังให้ฉางเย่เอาสูตรยานี้ไป แทนที่จะเอาของอย่างอื่น มันก็เหมือนกับการเอามันให้กับคนทำยาของพวกเธอเองตามการตกลงกันก่อนหน้านี้ ฉางเย่มีสิทธิ์เลือกได้แค่อย่างเดียวในของที่ drop ลงมา ของที่เหลือ Crimson Rage จะเอาไป ในเวลาแค่เพียงไม่นาน ของทุกอย่างก็ได้ถูกแจกจ่ายให้กับสมาชิกของ Crimson Rage ในขณะเดียวกัน ผู้เล่นที่ได้มรดก Demon Summoner ก็คือ White Orchid Priest ที่ดีที่สุดในกิลด์ Crimson Rage นั่นเอง Priest คนนี้คงเก่งเรื่องการต่อสู้เป็นแน่เลย น้องเย่ ทำไมนายไม่เอา Skill Point Crystal แทนล่ะ นายจะได้ เอส พี ไปฟรีๆเลยนะ จะอ้วนฮันกวางพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า Lost Dream และคนอื่นๆก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา พวกเขาเชื่อว่าฉางเย่ทำแบบนี้เพราะมีเหตุผล ฉางเย่หัวเราะออกมา จากนั้นเขารีบตบไอเทมนั้นเข้ากับตัวเองและเรียนรู้สูตรการทำยานี้ทันทีโดยไม่ลังเล จากนั้นเขาจึงได้พูดขึ้นว่า Skill Point Crystal น่ะให้ประโยชน์กับคนแค่คนเดียว ในขณะที่ยาที่ฉันจะทำที่ได้จากสูตรนี้จะสามารถให้ประโยชน์กับทุกคนได้ เฮ้ย นั่นมันเจ๋งจริงๆเลย Lost Dream ได้ร้องออกมาด้วยความดีใจและพูดขึ้น ฉางเย่มี Alchemist Institution ด้วย ดังนั้นเขาสามารถทำยาที่ยกระดับขึ้นมา นั่นน่าจะทำให้เราไม่สนใจพลังป้องกันของเป้าหมายได้มากขึ้นไปอีกนะ ใช่ นี่สิของดีของจริง แฮปช็อตก็พยักหน้าเห็นด้วย ฉางเย่จึงยิ้มออกมาและพูดขึ้น พวกเราได้ของมาแล้ว แต่ Crimson Rage ก็ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าพวกนั้นเอาวัตถุดิบมาให้เราทำยา ฉันน่าจะทำตามความต้องการของพวกนั้นด้วย ถูกต้องไหม ฮิฮิฮิ ใช่ นายทำยาให้กับพวกเขาได้ แต่เราก็เก็บยาที่ยกระดับขึ้นมาเอาไว้ ถูกต้องละสิ Alchemist Institution น่ะเป็นทักษะพิเศษของนายเลยนะหัวหน้า ไม่ว่าวัตถุดิบที่พวกนั้นให้เรามาจะมากขนาดไหน เราก็ให้แต่ยาที่ไม่ยกระดับไป แล้วเราก็เก็บยาที่ยกระดับเอาไว้ใช้กันเองนี่ ฉางเย่และเพื่อนๆร่วมทีมของเขาต่างก็ถกเถียงกันว่าจะเอากำไรจาก Crimson Rage ยังไง จะอ้วนฮันกวางดูเหมือนอดทนไม่ไหว เขาเดินออกไปและโพสต์คำอธิบายของยา Armor Piercing Potion ให้กับ Snow Seeker และสาวๆของเธอดู เขาต้องการให้พวกนั้นรวบรวมวัตถุดิบเพื่อทำยาให้กับพวกเขา ก็อย่างที่คาดเอาไว้ Snow Seeker อยากรวบรวมวัตถุดิบทันที เมื่อเธอเห็นคำอธิบายของ Armor Piercing Potion แต่เธอก็รู้ว่ามันเกือบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหาซื้อยาที่หายากและมีค่าขนาดนั้น ดังนั้นเธอจึงได้ตกลงกับฉางเย่ว่า เธอสัญญาว่าจะหาวัตถุดิบตามที่ฉางเย่ต้องการ ก่อนที่เขาจะทำยาให้กับ Crimson Rage ฉางเย่ตกลงรับข้อเสนอ แน่นอนเขาให้ Crimson Rage เหมือนกับติดหนี้เขาพร้อมทั้งฉกฉวยผลประโยชน์ไปด้วย หลังจากแบ่งของที่เหลือเสร็จแล้ว ทุกคนก็ออกจากที่นี่โดยใช้ Teleportation Scroll ส่วนฉางเย่นั้นตรงไปที่ธนาคาร เขาเอา Herbs ตามสูตรของ Armor Piercing Potion จากคลังออกมา จากนั้นเขาก็ไปที่ร้านขายยาเพื่อซื้อขวดเปล่า เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ทำยา โชคดีที่ฉางเย่มี Herb Foraging Familiar ไว้คอยช่วยเก็บสมุนไพร อีกอย่างฉางเย่เนี่ยไปแผนที่เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ มาหลายครั้งแล้ว โดยเขาไม่ต้องกังวลว่า Herb Foraging Familiar จะโดนโจมตีโดย monster Herb Foraging Familiar เนี่ยสามารถเก็บสมุนไพรในแผนที่เลเวลสามร้อยเหมือนกับบ้านของตัวเองเลยด้วยซ้ำ แน่นอนว่าฉางเย่เนี่ยเอา Herb Foraging Familiar ไปด้วย เพื่อให้มันทำงานของมัน มียาสมุนไพรระดับสูงเต็มไปหมดในคลังของฉางเย่ ซึ่งเป็นธรรมดาที่เขาจะทำยาหายาพวกนี้ได้ในตอนที่เขาว่าง จากนั้นฉางเย่ก็ขายยาและได้เงินกลับคืนมาอย่างรวดเร็ว บอกได้เลยว่าจำนวนเงินที่ฉางเย่ทำได้จากการขายยานั้นสูงจนต้องตกใจเลย เขาสามารถรวยมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะการขายยาของเขาตั้งแต่ที่เริ่มเกมมา ติ้ง คุณได้ทำ Armor Piercing Potion สิบ ชิ้น ติ้ง คุณได้ทำ Armor Piercing Potion สิบ ชิ้น ด้วยความช่วยเหลือของ Herb Foraging Familiar ทักษะนักสมุนไพรของฉางเย่นั้นได้ขึ้นเป็นระดับสูงสุดคือ Grandmaster ดังนั้นฉางเย่สามารถทำยาได้ทีละสิบขวด ทำให้เขาทำมันได้สะดวกยิ่งขึ้นกว่าที่เคย ติ้ง คุณได้ทำ Armor Piercing Potion สิบ ขวด เนื่องจากความเชี่ยวชาญในการปรุงยาทำให้ Armor Piercing Potion ได้ยกระดับ อัตราการยกระดับของยานั้นค่อนข้างต่ำ ยาขวดแรกที่ยกระดับนั้นโผล่ออกมาในตอนทำยาครั้งที่เจ็ด Armor Piercing Potion Grade สี่ Transmutation Consumable วิธีใช้ การโจมตีกายภาพของคุณไม่สนใจพลังป้องกัน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมาย สามารถซ้อนทับกับ Cripple Defense ได้เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง เลเวลที่ต้องการ หนึ่งร้อย ดูจากมุมมองนี้แล้ว Armor Piercing Potion ที่ยกระดับสูงสุด จะไม่สนใจพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมาย ยานี้จะเพิ่ม damage ที่ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉางเย่พอใจอย่างมากกับผลลัพธ์ที่ได้มา ก่อนที่จะทำยาต่อไปเรื่อยๆ หนึ่งชั่วโมงต่อมา ฉางเย่ก็ใช้วัตถุดิบที่ใช้ในการทำยา Armor Piercing Potion ในคลังจนหมด แต่ Snow Seeker ก็ได้มาหาฉางเย่ พร้อมกับวัตถุดิบทำยา ห้าพัน ชุด ในตอนที่เขากำลังจะเลิกพอดี ฉางเย่สามารถทำยาได้ทีละสิบขวด ห้าพัน ชุดเนี่ยใช้เวลาแค่เพียง ห้าร้อย วินาที มันกินเวลาฉางเย่ไปประมาณ แปด นาที ก่อนที่จะผลาญวัตถุดิบที่ Snow Seeker หามาให้ หลังจากที่ฉางเย่โดน Snow Seeker รบเร้าและต่อรองอยู่นาน ในที่สุดฉางเย่ก็ตกลงที่ส่งยาให้กับเธอ ห้าพันหนึ่งร้อย ขวด ฉางเย่นั้นมีค่า luck ยี่สิบหก หน่วย ค่า luck พวกนี้จะทำให้ผู้เล่นมีโอกาสที่จะทำยาได้เพิ่มจากเดิมด้วย ค่า luck ยี่สิบหก หน่วยที่มีทำให้ฉางเย่มีโอกาส สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำยาได้เพิ่ม เขาน่าจะเปลี่ยนวัตถุดิบพวกนี้ให้กลายเป็นยา หกพันหนึ่งร้อยสามสิบ ขวดได้ ดังนั้นฉางเย่น่าจะเก็บยาไว้เอง สามสิบ ขวดเป็นรางวัลสำหรับการทำยาให้กับ Snow Seeker แต่อัตรา สองจุดหก นั้นมันก็แค่ทฤษฎี ความจริงฉางเย่ทำยาได้เพิ่มแค่ เก้าสิบสาม ขวด ดังนั้นเขาต้องควักยาตัวเองอีก เจ็ด ขวดให้กับ Snow Seeker โชคดีที่มีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยา ห้าพันเก้าสิบสาม ขวดที่ยกระดับขึ้นมา แน่นอนฉางเย่คงไม่บอกความจริงว่าเขาเปลี่ยนเอายาธรรมดาสลับแทน ก่อนจะส่งพวกนั้นให้กับเธอ Snow Seeker คิดว่าเธอได้เปรียบฉางเย่ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉางเย่น่ะปีศาจชัดๆ แต่ส่วนที่น่าเศร้าที่สุดในตอนนี้ก็คือ คลังวัตถุดิบของ Crimson Rage น่ะมีของน้อยนิดเกินไปสำหรับเขาที่จะเอาเปรียบได้ ห้าพัน ชุดเนี่ยก็แค่จำนวนน้อยๆ เมื่อเทียบกับ สี่หมื่น ชุดที่ฉางเย่รวบรวมมาได้ด้วยตัวคนเดียว มันก็พอเข้าใจได้ เมื่อฉางเย่มี Herb Foraging Familiar ที่สุดเทพ Herb Foraging Familiar ของเขานั้นไม่สนใจว่าแผนที่จะเลเวลอะไร มันก็ยังคงออกไปเก็บสมุนไพรได้อยู่ดี ดังนั้นเจ้าตัวน้อยเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการเก็บสมุนไพรในแผนที่ระดับสูง ในอีกด้าน ผู้เล่นจาก Crimson Ridge ได้วิ่งไปทุกที่เพื่อแค่จะเก็บสมุนไพรครึ่งหนึ่งของ ห้าพัน ชุดนั้นมา ในขณะที่ส่วนที่เหลือนั้นได้มาจากบ้านประมูล ไม่ว่าจะมองจากมุมไหน มันก็ดีเกินความเป็นจริงที่ฉางเย่มี Herb Foraging Familiar